สวัสดีฉันชื่อเบเรมีและวันนี้ฉันจะบอกคุณทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับ duracore ก่อนที่คุณจะซื้อผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ฉันยังมีการแจ้งเตือนที่สำคัญมากอีก2รายการดังนั้นโปรดใส่ใจกับสิ่งที่ฉันจะบอกคุณสิ่งแรกที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับ duracore คือ โปรดระวังว่าคุณซื้อ duracore จากเว็บไซต์ใด เนื่องจาก duracore จำหน่ายเฉพาะบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้น เพื่อช่วยคุณฉันฝากลิงก์ไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการพร้อมส่วนลด 50% ไว้ด้านล่างในคำอธิบายของวิดีโอนี้ duracore คืออะไร duracore ได้ผลจริงหรือ duracore เป็นวิธีการรักษาตามธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งครอบคลุมภารกิจในการรักษาและป้องกันปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเพศชายได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขจัดปัญหาการแข็งตัวของอวัยวะเพศในทุกช่วงอายุ ยืดอายุการมีเพศสัมพันธ์ 3 เท่า ความสุขเพิ่มขึ้นความรู้สึกสดใส และรุนแรงมากขึ้น ช่วยเพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีโดยการคืนความสมดุลของฮอร์โมน และปรับระดับเซโรโทนินให้เป็นปกติ ควบคุมการเพิ่มขึ้นของแอนโดรเจนส์และเทสโทสเตอโรน และป้องกันการทำงานของระบบสืบพันธุ์ เพศชายจากการเสื่อมสภาพ เนื่องจากอายุและกระบวนการเรื้อรังอื่นๆ เพิ่มการแข็งตัวของอวัยวะเพศ เพิ่มการเคลื่อนที่ของสเปิร์ม และป้องกันภาวะมีบุตรยาก เพิ่มกิจกรรมทางร่างกายและสติปัญญาความต้านทาน และความสามารถในการปรับตัวของร่างกายผู้ชาย ฉันค้นคว้าข้อมูลผลิตภัณฑ์บนอินเทอร์เน็ต และพบรายงานเชิงบวกหลายฉบับนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันมั่นใจในการซื้อ duracore มากขึ้น สินค้ามาไวไม่ต้องรอนานค่ะฉัน เริ่มใช้มันในวันเดียวกันและวันนี้ใช้เพียง 15 วันฉัน สามารถพูดได้ว่าฉันมีผลลัพธ์ที่ดีมาก ภรรยาของฉันรักมันด้วย duracore ความใคร่ของฉันจะสูงขึ้น ฉันมีพลังงานมากขึ้นและเซ็กก็ยาวนานขึ้นมาก และแข็งเป็นหินตอนนี้ฉันสามารถพูดได้ว่าฉันมีชีวิตทางเพศเต็มรูปแบบอีกครั้ง ใช่ duracore ได้ผลคุณวางใจได้ในผลิตภัณฑ์นี้หลายคนใช้ duracore แล้วได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามคุณต้องจำไว้ว่าร่างกายแต่ละส่วนมีปฏิกิริยาไม่เหมือนกัน สิ่งนี้ค่อนข้างชัดเจน แต่ฉันพูดเช่นนี้เพื่อให้คุณได้ปฏิบัติจริงเกี่ยวกับการรักษา และความคาดหวังของคุณ และคุณต้องใช้ผลิตภัณฑ์อย่างถูกต้องเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่าลืม ฉันหวังว่าบทวิจารณ์ duracore สั้นๆนี้จะช่วยคุณได้คำแนะนำของฉัน ตอนนี้ duracore ลดราคา 50% สั่งซื้อตอนนี้ก่อนส่วนลดจะหมดโปรดจำไว้ว่าสุขภาพของผู้ชายเป็นสิ่งสำคัญมาก และหากไม่มีสิ่งนี้ผู้ชายก็ไม่ถือว่ามีสุขภาพที่ดี ดังนั้นเริ่มดูแลเธอก่อนที่จะสายเกินไป